เกมปริศนาคำทายพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูก เป็นเกมที่ให้เด็กๆฟังปริศนาคำทายแล้วช่วยบอกทีว่าฉันคืออะไร โดยมีเวลาให้เด็กๆข้อละสิบวินาทีค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ไปค่ะ ข้อที่หนึ่ง ตัวฉันคือใคร ใช้ใส่เสื้อผ้า ข้าวของมีค่า ปิดฝาให้ดี จับเวลาสิบวินาทีเริ่มค่ะเฉลย คำตอบคือ หอหีบค่ะ ข้อที่สอง ตัวฉันคือใคร ผู้ใหญ่ดูแล ยามหิวงอแง เรียกหาแม่เอ่ยเฉลย คำตอบคือ ดอเด็กค่ะ ข้อที่สาม ตัวฉันคือใคร ตาโตสองขา มีปีกนำพา หาเหยื่อกลางคืนเฉลย คำตอบคือ หอนกฮูกนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ ตัวฉันคือใคร มีวัยแก่เฒ่า ลูกหลานคอยเฝ้า เอาใจดูแลเฉลย คำตอบก็คือ ทอผู้เฒ่าค่ะ ข้อที่ห้า ตัวฉันคือใคร เคลื่อนไหวช้าช้า กระดองแข็งหนา สี่ขาคลานไป เฉลย คำตอบคือ ตอเต่านั่นเองค่ะ ข้อที่หก ฉันคืออะไร อยู่ในปากนี้ มีอยู่หลายซี่ ใช้เคี้ยวอาหาร เฉลย คำตอบคือ ฟอฟันนั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ด ฉันคืออะไร แล่นในทะเล สำเภางามเก๋ กางใบใหญ่เอ่ย เฉลย คำตอบคือ พอสำเภาค่ะ ข้อที่แปด ฉันคืออะไร ตัวใหญ่งาขาว มีงวงยาวๆ เอาไว้ลากซุง เฉลย ชอช้างค่ะ ข้อที่เก้า ตัวฉันคือใคร มีปีกขันได้ ปลุกเราตอนเช้า ร้องเอกอีเอกเอก เฉลย คำตอบคือ กอไก่ค่ะ ข้อที่สิบ ฉันคืออะไร มีใบเล็กใบใหญ่ ใครๆก็ใช้ ใส่ข้าวใส่แกง จับตั้งตะแคง อยู่ในครัวเอ่ย เฉลย คำตอบคือ จอจานนั่นเองค่ะ